กฎแห่งกรรม เรื่องผิดเป็นครูไม่กลัวผิดจึงทำถูก การเจริญภาวนา การปฏิบัติธรรมะ หรือว่าการฝึกตน ต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่าง นอกจากการมีสุขภาพ มีกำลังวังชาที่ดีแล้ว ยังต้องมีความขยันหมั่นเพียร มีศีล ที่จะช่วยสนับสนุนให้การปฏิบัติธรรม เป็นไปด้วยดีและต่อเนื่อง เพราะถ้าไม่มีศีลก็มีความร้อนรนในจิตใจ มีความวิตกกังวล หรือว่ามีสิ่งมาเป็นอุปสรรคขัดขวางได้ นอกจากนั้นแล้วยังต้องมีความตั้งใจมั่น ทางพระเรียกว่าอธิษฐาน บางคนไปเข้าใจว่าคำว่าอธิษฐานนั้นหมายถึงการขอ อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ได้โชคได้ลาภ ให้หายเจ็บหายป่วย อันนี้ไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของคำว่าอธิษฐานที่เป็นธรรมะนะ หรือเป็นความหมายที่แท้ในภาษาบาลี อธิษฐานหมายถึงความตั้งใจมั่น ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่จะทำสิ่งดีๆ จัดว่าเป็นบารมีข้อหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุธรรมะ ก็เพราะว่าได้บำเพ็ญบารมีสิบประการอย่างครบถ้วน หนึ่งในสิบประการนั้นก็มีคำว่าอธิษฐานบารมี เวลาที่พระจะจำพรรษาก็ต้องมีการอธิษฐาน เรียกว่าอธิษฐานพรรษา ตั้งใจมั่นว่าจะอยู่จำพรรษาให้ครบสามเดือน เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่มีการอธิษฐานหรือการปักใจตั้งใจลงไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะคลอนแคลน เลิกกลางคัน ถ้าเราอธิษฐานเอาไว้ก่อนว่าจะอยู่ปฏิบัติธรรมะจนครบห้าวันเจ็ดวัน หรือจนจบหลักสูตร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ก็จะไม่ออกไปก่อน อันนี้เป็นวิธีการปิดช่องไม่ให้กิเลสมันชักพาตัวของเราออกจากการปฏิบัติธรรม บางทีในการปฏิบัตินั้นก็จะมีมารที่มาชักชวนยั่วยวนให้เรานั้นเลิกปฏิบัติโดยอาศัยช่องว่างนี้แหละ คนเราทุกวันนี้ก็มีความหลงเชื่อข้ออ้าง โดยไม่รู้ว่านั่นเป็นข้ออ้างของกิเลส แม้จะดูเหมือนมีเหตุมีผล ถ้าไม่มีการตั้งจิตอธิษฐานอย่างมั่นคงว่า เราจะอยู่ปฏิบัติธรรมจนครบที่กำหนดเอาไว้ เราจะไม่โลเล พอเจอปัญหา เจอความไม่สะดวกสบาย ก็เริ่มลังเล สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อกิเลสออกไป นอกจากการมีความขยันหมั่นเพียรมีศีล มีอธิษฐานแล้ว สิ่งหนึ่งที่จำเป็นอาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ ก็คือความกล้า ความกล้าที่ว่านี้ก็กล้าไปอยู่ปฏิบัติในที่ที่ไม่คุ้นเคย หลายๆคนไม่เคยเข้าวัด หลายๆคนไม่เคยนอนคนเดียว และหลายคนไม่เคยนอนพื้นกระดาน มันต้องมีความกล้า หรืออีกแง่หนึ่งคือไม่กลัว ไม่กลัวความยากลำบาก ไม่กลัวการอยู่คนเดียว แล้วทีนี้อาจจะรวมไปถึงการไม่กลัวแมลงต่างๆ ไม่กลัวจิ้งจกตุ๊กแกด้วย เพราะถ้ากลัวแล้วก็จะท้อแท้ท้อถอย หรือคลายความเพียรลง หรือถึงแม้จะไม่ได้มาปฏิบัติที่นี่ ปฏิบัติที่ไหนๆที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย ก็ยังต้องอาศัยความกล้า เราถึงจะปฏิบัติได้ต่อเนื่อง แล้วก็จะเกิดผลดีกับตนเอง ความกล้าที่ว่านี้คือกล้าที่จะผิด หรือไม่กลัวผิด ยิ่งถ้าปฏิบัติธรรมะแบบสติปัฏฐาน ตามแนวของหลวงพ่อเทียนด้วยแล้ว จะต้องไม่กลัวหลง ไม่กลัวฟุ้ง หลายๆคนพอปฏิบัติไปก็กลัวฟุ้งกลัวหลง ก็เลยพยายามบังคับจิตของตนเอง ให้มีการจ้อง มีการเพ่งไปที่เท้าบ้าง บางคนก็หลับหูหลับตา เพราะกลัวที่จะฟุ้ง บางคนก็เพ่งที่มือ เพื่อไม่ให้ใจฟุ้งไปที่ไหน หรือส่งออกนอก บางคนก็ใช้วิธีการบริกรรมขึ้นมา ทั้งที่ในสถานที่บางที่ เราไม่ได้แนะนำให้มีการบริกรรม หลายๆคนก็สงสัยว่าถ้าไม่บริกรรมแล้วเดี๋ยวจิตก็จะฟุ้ง ฟุ้งก็ฟุ้งไป อย่าไปกลัว บางคนกลัวว่าจิตมันจะหลงเข้าไปในความคิด ก็ปล่อยให้มันหลงเข้าไป แล้วเราก็สามารถจะเรียนรู้ได้จากความฟุ้งจากความหลงนั้น มันเหมือนกับตัวเราจะขี่จักรยานให้เป็น จะขี่เป็นก็ต้องไม่กลัวที่จะล้ม คนที่กลัวล้มเขาจะขี่จักรยานเป็นได้ยาก หรือบางคนพอกลัวล้มก็เอาล้อเล็กๆมาติดตรงข้างล้อหลังเพื่อค้ำไม่ให้ล้ม แต่กลายเป็นว่าทำให้ขี่จักรยานไม่เป็น แต่ถ้าเราจะขี่จักรยานให้เป็นก็ต้องไม่กลัวที่จะล้ม เช่นเดียวกันเหมือนกับการว่ายน้ำ ถ้าจะว่ายน้ำให้เป็น เราก็ต้องไม่กลัวที่จะต้องสำลักน้ำ ถ้าเรากลัวสำลักน้ำเมื่อไหร่ ก็จะว่ายน้ำเป็นได้ยาก หรือเหมือนกับการข้ามท้องร่องเรือกสวนไร่นา ในสมัยก่อนมีท้องร่องมากมาย จะข้ามท้องร่องได้ก็ต้องอาศัยไม้ไผ่ลำเดียวเท่านั้น ตามสวนในเมืองนนท์ในสมัยก่อนโน้น จะมีมากแบบนี้ จะข้ามท้องร่องต้องอาศัยไม้ไผ่ลำเดียว แล้วก็ไม่มีราวจับอีกด้วย คนที่จะข้ามท้องร่องด้วยลำไม้ไผ่แบบนี้ได้คล่องแคล่วชำนาญ เขาต้องไม่กลัวไม่กลัวที่จะตก แต่ที่ไม่กลัวตกไม่ได้แปลว่าไม่ตกนะ ก็มีตกอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราข้ามบ่อยๆเข้า ตกแล้วตกอีก สุดท้ายก็ทรงตัวได้ ไม่ต้องมีที่จับก็สามารถจะข้ามท้องร่องได้ด้วยไม้ไผ่ลำเดียว การเจริญสติก็เหมือนกัน หลายๆคนพอไม่มีการบริกรรม ไม่มีการจ้อง ไม่มีการเพ่ง มันก็รู้สึกว่าเคว้งคว้าง เหมือนกับข้ามท้องร่องโดยไม่มีที่จับ ก็กลัวว่าจิตจะฟุ้ง ก็ไม่กล้า เลยต้องบริกรรม ต้องจ้อง ต้องเพ่ง แล้วพอทำไปนานๆก็เกิดความเครียด ปวดศีรษะ เพราะว่าพอมีความคิด ก็เบรกห้ามความคิดนั้น แบบเบรกรถแรงๆ หรือว่าการไปบังคับจิตให้จ้อง ไปเพ่งอยู่นานๆ มันก็ทำให้เหนื่อยล้า จิตก็ต่อสู้ขัดขืน พยศ รวน ทำไปนานๆเข้า ที่จริงทำไม่นาน เดี๋ยวก็มีอาการแล้ว ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะความกลัว กลัวฟุ้ง กลัวหลง กลัวผิดนั่นแหละ การปฏิบัติธรรมะนั้น อย่าไปกลัว หรือว่าการเจริญสตินั้น หากจะฟุ้งก็ให้มันฟุ้งไป จะหลงก็หลงไป ขอให้ทำบ่อยๆ ทำเยอะๆ ทำนานๆ เพราะอะไร เพราะว่าพอเราทำไปเรื่อยๆ สติจะมีความเชี่ยวชาญชำนาญขึ้น สังเกตไหมว่าเราปฏิบัติแล้วใจเกิดลอย ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ คิดนู่นคิดนี่ คิดไปเจ็ดแปดเรื่อง สิบเรื่องก็มี แต่จู่ๆก็เกิดความรู้ตัวขึ้นมา เกิดรู้ว่าเผลอคิดขึ้นมา แล้วทันทีที่รู้ว่าเผลอคิดนั้น ระลึกรู้ว่ากำลังเดินจงกรมอยู่ จิตกลับมา ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ในอดีต ไปอยู่อนาคต ไปอยู่ที่บ้าน แต่ว่าพอรู้ตัวว่าเผลอ จิตกลับมา กลับมาที่ไหน กลับมาที่กายของเรานี่แหละ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว กลับมาอยู่กับการเดิน กลับมาอยู่กับการสร้างจังหวะ แล้วถ้าทำแบบนี้บ่อยๆ สติจะทำงานได้เร็วขึ้น หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีสติได้เร็วขึ้นนั่นเอง สติจะผุดขึ้นมากลางใจได้เร็วขึ้น จากเรื่องที่คิดไปสิบเรื่อง ถึงค่อยมีสตินั้น ตอนหลังๆก็แค่เก้าเรื่อง แปดเรื่อง แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ จนมีสติแล้วนั่นแหละ กลายว่าสติทำงานได้เร็วขึ้น มันเป็นการทำงานของสติที่จะเรียกว่าเกิดขึ้นเองก็ได้ คือไม่ได้ตั้งใจ แต่จะว่ามันเกิดขึ้นเองก็ไม่เชิง มันเกิดขึ้นจากการฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ เหมือนกับการท่องศัพท์ภาษาจีนภาษาอังกฤษที่แรกๆยังจำไม่ค่อยได้ แต่พอท่องไปบ่อยๆ มันก็จำได้มากขึ้น เห็นที่ไหนก็นึกว่ามันแปลว่าอะไรได้ทันที นึกออก จะเรียกว่านึกขึ้นมาได้เองก็ได้ ที่จริงไม่ใช่นะ มันเกิดจากการฝึกฝนทำซ้ำๆ เปิดโอกาสให้สติได้ทำงานของเขาขึ้นมาเอง ให้สติได้ผุดขึ้นมาเอง เวลาหลงก็ระลึกรู้ขึ้นมาได้เอง แล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ โดยไม่พยายามใดๆทั้งสิ้น ถามว่าสติแบบนี้สำคัญอย่างไร สำคัญก็เพราะว่าเวลาเราเจออะไรแรงๆมากระทบแล้วเกิดอารมณ์เกิดความกลัวเกิดความโกรธเกิดความเศร้าโศกถ้าเราฝึกสติแบบนี้บ่อยๆมันจะผุดขึ้นมาแล้วช่วยพาจิตหรือว่ากอบกู้จิตออกจากอารมณ์เหล่านั้นได้กลับมารู้เนื้อรู้ตัวได้เร็วขึ้น เวลาเจอเรื่องกระทบแรงๆแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคิดว่าจะทำอะไรดี หรือจะทำอย่างไรดีถ้าไม่มีสติแต่จะให้สติเกิดขึ้นตามความต้องการของเราก็ไม่ทันกับความคิดแต่ถ้าฝึกสติบ่อยๆมันจะทำงานของมันเองอย่างเช่นเวลาขับรถเกิดรถยางแตกขึ้นมาตกใจเกือบจะเหยียบเบรกอยู่แล้วก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าถ้าเหยียบเบรกไม่ได้อันตรายนะเดี๋ยวรถจะพลิกคว่ำการระลึกรู้ขึ้นมาเช่นนี้มันเกิดขึ้นได้เองไม่ใช่ว่าตั้งใจ เวลามีคนมาต่อว่าด่าทอแล้วเราโกรธก่อนที่เราจะหลุดปากด่าตอบโต้ออกไปก็นึกขึ้นมาได้ว่าไม่ควรทำอย่างนั้นจิตใจก็บรรเทาเบาบางจากความโกรธลง เราต้องการฝึกสติแบบนี้ให้มันทำงานของมันเองโดยที่ไม่ได้ไปตั้งใจหรือว่าสั่งให้มันทำเพราะว่าในยามนั้นเราไม่ทันได้คิดแล้วของพวกนี้มันจะทำงานของมันเองถ้าเราฝึกบ่อยๆมีคนหนึ่งขี่จักรยานในตอนกลางคืน ปรากฏว่าจู่ๆมีรถพุ่งมาชนข้างหลังเขาเขารู้ตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นก็ปรากฏเหตุการณ์สามอย่างเกิดขึ้นในจิตใจของเขาคือเขาเห็นแสงสว่างเห็นภาพของครูบาอาจารย์ที่เขาเคารพนับถือแล้วใจก็เริ่มสวดมนต์ทันทีจนหมดสติไป แน่นอนว่าเขานั้นไม่ตายเพราะถ้าเขาจากไปแล้วเขาก็จะมาเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้ฟังไม่ได้แน่ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเขาเสียชีวิตไปก็เชื่อได้ว่าไปดีเพราะว่าเขาไม่มีความกลัวใดๆไม่มีความวิตกกังวลอะไร สิ่งทั้งสามสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขานั้นถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเขาไม่ได้ตั้งใจมันเกิดขึ้นเอง นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะเขาคิดบ่อยๆนึกถึงครูบาอาจารย์อยู่สม่ำเสมอ แล้วก็สวดมนต์อยู่เป็นประจำนี่เป็นอานิสงส์ของการทำซ้ำๆสติก็เหมือนกันจะทำงานช่วยรักษาจิตใจของเราให้ปลอดภัยจากอารมณ์ที่เป็นอกุศลได้ ถ้าเราฝึกด้วยวิธีการที่ว่านี้คือว่าฝึกให้สติเขาทำงานของเขาขึ้นมาเอง จะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องไม่กลัวหลงไม่กลัวฟุ้ง เพราะถ้าเรากลัวหลงกลัวฟุ้งก็จะไปบังคับไม่ให้มันฟุ้งแล้วถ้าไม่มีการฟุ้งไม่มีการหลงสติก็จะไม่มีการบ้านที่จะใช้ฝึกที่จะซ้อมนั่นเอง คนเราก็ต้องเรียนรู้จากการผิดพลาดกันบ้างเหมือนกันกับเวลาที่ทำการบ้านถ้าเราไปลอกคำตอบจากเพื่อนๆหรือว่าจากอินเทอร์เน็ตมาส่งครูเราก็จะไม่มีความรู้ แต่ถ้าเราไม่กลัวผิดทำไปเถอะผิดถูกค่อยว่ากันข้างหน้าแม้จะผิดแต่เราก็จะได้ความรู้นั้นเพิ่มเติมแน่ นักเรียนส่วนมากมักจะกลัวความผิด กลัวมากเลยทีเดียว เวลาครูถามอะไรก็ไม่ยอมตอบง่ายๆ ไม่เหมือนกับฝรั่งเขา ไม่เหมือนกับคนในญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์ ครูถามอะไรนักเรียนก็จะตอบทันที ไม่ใช่ตอบถูกทุกคำถามนะ ที่ตอบผิดก็มี แต่เขาไม่กลัวที่จะผิด เพราะรู้ว่าถ้าผิดนั้นเป็นครูแน่นอน ก็ทำให้ตัวเองนั้นมีความจดจำในสิ่งที่ว่าถูกนั้นตลอดไป แต่คนไทยไม่กล้าที่จะตอบเพราะกลัวที่จะผิด ถามว่าทำไมกลัวผิด เพราะว่าถ้าผิดแล้วครูบางคนนะ ขอเน้นว่าบางคนจะดุด่าว่านักเรียน ครูจะว่าเอาหรือว่าเสียหน้าเปล่าๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็กลัวผิดไปหมด จะพูดภาษาอังกฤษในชั้นเรียนหรือว่ากับฝรั่งก็ไม่กล้า เพราะกลัวผิด ผิดแกรมมาผิดประโยคอะไรในทำนองนั้น แล้วครูเองก็เข้มงวดกวดขันในเรื่องนี้มาก ถ้าตอบแล้วก็ต้องถูก ถ้าตอบผิดก็จะถูกครูดุว่าเอา นักเรียนก็เลยกลัวที่จะผิด พอโตขึ้นมาก็เลยกลัวความผิด ก็เลยไม่ก้าวหน้ากัน ที่จริงไม่ใช่เฉพาะการสั่งสอนในโรงเรียนเท่านั้นนะ การอบรมเลี้ยงดูของพ่อแม่ก็สำคัญเช่นกัน เด็กจำนวนมากกลัวที่จะผิด ที่กลัวผิดไม่ใช่เพราะว่ากลัวพ่อแม่จะว่าเอา แต่ต้องการความรักจากพ่อแม่ แล้วคิดว่าถ้าทำผิดแล้วพ่อแม่จะไม่รักตน ที่จริงอย่าว่าแต่ผิดเลย แม้แต่ทำถูก ถ้าถูกไม่ครบร้อยก็มีปัญหา หลายๆคนกลัว ถ้าเกิดว่าสอบแล้วไม่ได้เกรดสี่กลัวว่าพ่อแม่จะไม่รักตน เพราะได้ สามจุดแปด มารายงานให้กับพ่อแม่ พ่อแม่ไม่พอใจถามว่าทำไมไม่ได้เกรดสี่อะไรในทำนองนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งสอบได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าพ่อจะดีใจ ได้ส่งรายงานให้พ่อได้ทราบ พ่อถามว่าแล้วอีก สองเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนล่ะ นับแต่นั้นมาเธอก็ต้องพยายามสอบให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำอะไรก็ต้องให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เพราะกลัวถูกพ่อว่า แต่กลัวว่าพ่อจะไม่รักตน กลัวว่าแม่จะไม่รักตน คิดว่าความรักของพ่อแม่จะเกิดขึ้นได้ ต้องให้เต็มร้อย ต้องทำอะไรให้ได้เต็มร้อยเสมอ ไม่มีผิดเลย เธอก็เลยกลายเป็นคนที่เครียดมาก ทำอะไรก็ต้องทำให้เต็มร้อย จนโตขึ้นมาเป็นสาว เธอไปสอบใบขับขี่ เขาให้ตำรามาเพื่อใช้สอบในการสอบใบขับขี่ เธอก็ท่องเป็นการใหญ่เลย ตอนนั้นเธอมีแฟนแล้ว แฟนจะชวนไปเที่ยวก็ไม่ไป จะชวนไปเดินเล่นก็ไม่ไป ฉันจะท่องตำรับตำราเพื่อสอบใบขับขี่ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผลการสอบก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที วันที่สอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น ก็วิ่งมาที่บ้านมาบอกให้แฟนได้รู้ว่าฉันสอบใบขับขี่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ พอแฟนเห็นแทนที่เขาจะชื่นชม ก็กลับพูดอย่างนุ่มนวลว่า ทำไมเธอถึงทำขนาดนี้เพราะว่าอะไรเพราะสอบใบขับขี่นั้นมันไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผ่านได้แล้ว ทำไมต้องเสียเวลาทุ่มเทไปกับการสอบให้ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเพราะว่าผู้หญิงคนนี้คิดว่าถ้าสอบได้ร้อยแล้วเนี่ยแฟนจะให้ความรักกับเธอมากมายขึ้น แต่แฟนต้องการบอกว่าไม่ว่าเธอจะสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์ฉันก็รักเธอเหมือนเดิมเป็นของใหม่ที่ทำให้เธอรู้ว่าคนเรานั้นมันไม่จำเป็นจะต้องทำให้เต็มร้อยก็ได้แต่ว่าคนบางคนเขากลัวไง กลัวว่าจะไม่ได้รับความรัก ฉะนั้นเลยไม่กล้าที่จะทำผิดกลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนที่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือคนรักแต่ถึงแม้จะไม่แคร์หรือไม่วิตกเรื่องนี้อย่างน้อย คนจำนวนไม่น้อยก็กลัวว่าถ้าทำผิดจะไม่เป็นที่ยอมรับของตัวเองและไม่เป็นที่ภาคภูมิใจ อันนี้ ก็ทำให้บางคนเป็นพวกที่ทำอะไรต้องได้เต็มร้อย ถ้าไม่เต็มร้อยก็จะรู้สึกผิดรู้สึกไม่สบายใจ และพอเอาความรู้สึกแบบนี้มาเทียบแบบท่าทีแบบนี้มาปฏิบัติธรรมะจะมีความทุกข์มากเพราะว่าปฏิบัติธรรมะโดยเฉพาะการเจริญสติ มันไม่มีทางที่จะไม่ผิดไม่ฟุ้งไม่พลาดไม่หลงและคนที่กลัวหลงกลัวฟุ้ง จะพยายามบังคับจิตตนเองก็เลยไม่เกิดความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติที่จริงแค่จะปฏิบัติให้ต่อเนื่องก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าท้อแท้หงุดหงิดโมโหบางคนโกรธตัวเองว่าทำไมถึงฟุ้งแล้วพอทำแบบนี้สุดท้ายก็ทำไม่ได้นานเข้าก็เลิกบางคนถึงมีอาการแน่นหน้าอกบางคนก็ปวดศีรษะบางคนก็ตัวแข็งไปเลย บางคนก็มือไม้สั่น มีอาการต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นทั้งนี้ก็เพราะความกลัวผิดไม่เปิดโอกาสให้ใจนั้นลองผิดลองถูกดูบ้าง สติจะพัฒนาได้มันก็ต้องผ่านการฟุ้งการหลงหลวงพ่อเทียนท่านเคยพูดไว้ว่ายิ่งคิดก็ยิ่งรู้คิดในที่นี้ก็คือคิดฟุ้งซ่านหรือคิดโดยไม่ตั้งใจคิด ยิ่งมันเผลอคิดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้รู้ในที่นี้คือรู้ตัวคือรู้ทันความคิด แล้วเวลาปฏิบัติธรรมะเราต้องทิ้งความเคยชินเดิมๆ ประเภทว่าเป็นนักเรียนหน้าห้องกลัวผิดกลัวตอบครูผิดหรือว่ากลัวสอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่จะไม่รักตน หรือว่าจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับของคนอื่นๆรวมทั้งไม่เป็นที่ยอมรับของตัวเองด้วย ต้องหลุดออกจากทัศนคติแบบนี้ให้ได้เรียกว่าโถมไปเลย มันจะผิดมันจะพลาดอย่างไรไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถจะเรียนรู้จากความผิดความพลาดนั้นได้ เหมือนกับที่เด็กๆเรียนรู้วิธีการเดินได้ก็ต้องมาจากการล้มลุกคลุกคลานบ่อยๆถ้าพ่อแม่กลัวเด็กล้มคอยจับคอยประคองลูกตลอดเวลาไม่ยอมให้ลูกเดินด้วยตัวเอง ลูกนั้นก็จะไม่มีทางเดินเป็นได้ ที่พวกเราเดินกันเป็นได้ตั้งแต่เด็กนั้น เพราะว่าเราไม่กลัวผิดไง ไม่กลัวล้มไง ไม่ใช่ว่าไม่ล้มนะ ล้มแต่ก็รู้แล้วว่าต้องเดินต่อไป จนกระทั่งรู้วิธีจะทรงตัวเอง ตอนหลังๆไม่ใช่แค่เดินได้อย่างเดียวนะ วิ่งได้ด้วย ให้เราเอาทัศนคติแบบนี้มาใช้กับการปฏิบัติ เพราะว่าในแง่หนึ่งในทางธรรมะก็เหมือนกับเรากำลังตั้งไข่ เพราะฉะนั้นมันก็ย่อมเป็นธรรมดาที่จะล้มบ้าง แต่ก็ช่างมันไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆ ไม่กลัวล้ม ไม่กลัวหลง แต่ขอให้ทำอยู่เรื่อยๆ แล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะนี้เป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ